เอาละทีนี้เรามาเจอบอสแล้วนะฮะ โอ้โหมีพ่นไฟอยู่ข้างล่างนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมวัยรุ่นเกมเมอร์นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ เกม Metal Slug อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็จะ ไปบุกด่าน หนึ่งทับสองนะครับผม ว่าเราจะเจอบอสแบบไหนเรามาดูกันนะฮะ Mission Start นะฮะ ได้ปืนไฟมา วางระเบิดเลยพวกเรา นะ ได้ โอ้ได้โดนมาครับผม
ได้เวลาสาดกระสุน
เอาเวลาใส่กระสุน มีรองเท้าให้เราใส่ด้วยนะฮะตรงนี้ จะต้องเติมเลือดเลือดก่อนนะเป็นระยะเป็นระยะ นี่คืออะไร ได้ปืน L อุ้ยเอาปืน L ไม่ทัน นี่โดนมีดไป ยังไงรถถัง นี่ระเบิดอุ้ย โดนปืนเลเซอร์นะฮะ
ได้เวลาสาดกระสุน
ไปเวลาสาดกระสุน
นี่ท่านมีของที่อยากได้ไหม
ท่านมีของที่อยากได้ไหม ฉันอยากแข่งขึ้น
นี่ละแกร่งพอไหม
อุ้ยปืนอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ล่ะแก่งพอไหมนะปืนอะไรก็ไม่รู้นะ อืมขี่รถขุดเลยมาเลยนะตรงนี้อ๋อตรงนี้เขาให้เก็บเพชร เอ้า โอ้โดดข้ามอีก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหโดดข้ามเพชรตั้งหลายอันนะ ไหลมา โอ้โห ม้วน ลังกาหนึ่งที มาแล้วครับ ให้ทำอะไร ให้ลงไปข้างล่าง เอาละทีนี้เรามาเจอบอสแล้วนะฮะ โอ้โห มีพ่นไฟอยู่ข้างล่างนะฮะ ไอรอนโนลากานาอะไรสักอย่างนะฮะ
ได้เวลาสาดกระสุน
ไปเวลาตายกระสุน ไอ้โดนแช่แข็งนะครับผม โดนระเบิดแช่แข็ง เฮ้ย เหมือน นี่โดดหลบทัน ยังไง ระเบิดกิน เอาระเบิดแช่แข็งไปอีกทีนึง เหมือนตาลุงเขาเอาอันนี้มาทิ้งให้ พลังชีวิตนะฮะ จะเหลือสักสองหลอดก่อนเราค่อยหิว เหมือนจะพังชั้นแรกแล้วนะ หิวแล้ว เราได้เวลาหิวแล้ว เฮ้ย ระเบิดน้ำแข็งมา ปาไปก่อนแล้วเราก็
ได้เวลาสาดกระสุน
ได้เวลาใส่กระสุน เรียบร้อยนะฮะ พังไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ หนึ่งจุดสอง นะฮะ ฐานถ้ำแร่ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม